สวัสดีครับ ผมนายประดับเอียดเล็กอายุ 64 ปีเป็นข้าราชการบำนาญครูนะครับ ซึ่งการครองตนครองธรรมด้วยคุณธรรม 5 ประการ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญูได้ทำทั้งหมดทุกข้อเป็นประจำด้านพอเพียงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ในชีวิตประจำวัน ด้วยการปลูกผักกินเองดำรงชีวิตด้วยความพอเพียงทำไร่ทำนาทำสวน ในขณะเดียวกันก็ออกไปเป็นวิทยากรให้ความรู้กับประชาชนและเยาวชน อย่างเช่น ผู้ติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดก็ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปเล่าให้เขาฟังว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความรู้ที่สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตประจำวัน ด้านวินัยผมมีวินัยทางด้านการคลังของตนเองสามารถมีการประหยัดออมแล้วนำเงินบางส่วนมาช่วยทำสาธารณประโยชน์ ผมก็เป็นวิทยากรของสโมสรลูกเสือจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือ แล้วที่มีความภูมิใจมากที่สุดก็คือการนำลูกเสือเนตรนารีไปสวนสนามที่สนามศุภชลาศัยซึ่งลูกเสือเนตรนารีนั้นได้เหรียญทองระดับประเทศ 2 ปีซ้อน แล้วก็ออกมาเป็นคนที่มีวินัยตนเองมากที่สุด ด้านสุจริตกับผมมีความซื่อสัตย์สุจริตในการทำงานตลอดชีวิตข้าราชการครู 39 ปีเต็ม ไม่เคยถูกโทษทางวินัยหรือทางอาญาแต่เพียงอย่างใดอย่างหนึ่ง ทุกอย่างทำหน้าที่ด้วยความสุจริตเพื่อลูกศิษย์แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ด้านจิตอาสากับผมได้อุทิศตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมประโยชน์ของจังหวัดเยอะมาก อย่างเช่นในช่วงโควิดจัดหาชุดป้องกันโควิดให้กับโรงพยาบาลต่างๆ จัดทำถุงเท้าพลาสติกเพื่อให้หมอให้พยาบาลได้ใช้ในโรงพยาบาล น้ำท่วมก็จัดทำข้าวกล่องและถุงยังชีพออกไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ยังมีในเรื่องของการจัดทำดอกไม้จัดการจัดสถานที่ให้ทางจังหวัดไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาจัดดอกไม้บุญงานบุญกฐินบุญผ้าป่า ด้านกตัญญูผมมีความกตัญญูต่อประเทศชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยการเป็นผู้ปฏิบัติตนปฏิบัติชอบต่อสถาบันหลักของชาติ มีความกตัญญูต่อบุการี มีความกตัญญูต่อภาษาถิ่น ซึ่งเป็นภาษาบ้านเราได้แก่ภาษาจิเหอร่อยเบือไอรอยละแว ขอบคุณคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดนราธิวาสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักษาความดีนี้ไว้ และถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่นและสังคมในโอกาสต่างๆ ต่อไปขอบคุณครับ